สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ม.ห้า ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับในคลิปนี้เราอยู่ในรายวิชาฟิสิกส์สามของชั้น ม.ห้า นะครับ กับครูกอล์ฟนะครับ นายวิชัยลบบำรุงนะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ผ่าน Google Classroom นะครับ ของวันที่ สิบหก มิถุนายน ดังนั้นถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถศึกษาหรือว่าเรียนล่วงหน้าได้นะครับ เพราะว่าครูพยายามทำคลิปก่อนถึงวันเรียนจริงของพวกเรานะครับผม ในคลิปของวันนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนหรือว่าเสียงแทรกมาบ้างนะครับ เพราะว่าครูอยู่นอกสถานที่นะครับ ตามที่นักเรียนเห็นนะครับผมหัวข้อในวันนี้ก็คือการสั่นพ้องนะครับ และความถี่ธรรมชาตินั่นเองนะครับเราก็จะมาดูความหมายของแต่ละอย่างว่าคืออะไรบ้างนะครับ การสั่นพ้องก็คือปรากฏการณ์นะครับที่ระบบกวัดแกว่งหนึ่งหนึ่งครับถูกกระทำโดยแรงขับเคลื่อนภายนอกที่มีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาตินะครับของระบบ ทำให้แอมพลิจูดในการ กวัดแกว่งนะครับของระบบนั้นๆเพิ่มขึ้นนะครับ เรียกว่าการสั่นพ้อง และความถี่ของแรงขับเคลื่อนที่ใช้กระตุ้นนะครับ เราเรียกว่าความถี่สั่นพ้องนะครับ ส่วนความถี่ธรรมชาติก็คือเป็นความถี่ เฉพาะของระบบ หนึ่งหนึ่งนะครับผม มันก็จะมีสูตร มีสมการนะครับในการ หาความถี่ธรรมชาติ ซึ่งเราจะมาอธิบายตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งว่าสูตรนี้นะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ มันมีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับครูก็จะ นำเสนอสื่อนะครับ ซึ่งเป็นสื่อผ่าน YouTube นะครับ ซึ่งเป็นคุณครูท่านอื่นทำมานะครับ ก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ อธิบาย ความหมายของการสั่นพ้องและความถี่ได้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นก็ ขอขอบคุณเจ้าของคลิปนะครับ ที่ทำคลิปดีๆออกมาครับ เราก็จะได้เอามาใช้กับนักเรียนนะครับ เป็นคลิปซ้อนคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอ ขอบคุณเจ้าของคลิปมาล่วงหน้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวนักเรียนจะศึกษาจากคลิปนี้แล้วนะครับผม แล้วก็ครูจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใน อี พี ที่สี่นี้เรามา เรียนรู้กันในหัวข้อความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องนะคะ ความถี่ธรรมชาติก็คือความถี่ ของการสั่นของวัตถุนะคะ เมื่อทำให้วัตถุสั่นหรือแกว่งอย่างอิสระ โดยที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะคะ วัตถุจะสั่นหรือแกว่งด้วยความถี่คงที่ค่าหนึ่ง ซึ่งความถี่เนี้ยเราเรียกว่าความถี่ธรรมชาตินะคะ ความถี่ธรรมชาติในการแกว่งของลูกตุ้มนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ลูกตุ้มนั้นมีการแกว่งกลับไปกลับมาโดยที่ว่า เราไม่ได้เป็นคน ผลัก หรือดึงหรือดันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวลูกตุ้มนี้ก็จะมีการแกว่ง นะอย่างเช่นลูกตุ้มนาฬิกานะคะจะมีการแกว่งกลับไปกลับมานะ อยู่แล้วด้วยความถี่ธรรมชาติของเขาเองนะคะ ซึ่ง แต่ละครั้งที่มีการแกว่งหรือแต่ละรอบในการแกว่งก็จะมีเวลาเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าคาบนะคะ คาบของการแกว่ง ก็ คำนวณได้จาก t เท่ากับสอง พาย square root L ส่วน G สมการเดิมนะคะ จากที่ครูสอนไปในครั้งที่แล้วนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูความถี่ ความถี่กับคาบสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ คาบกับความถี่นะเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อเราหาคาบได้แล้วเราสามารถหาความถี่ธรรมชาติของการแกว่งได้จาก F เท่ากับหนึ่งส่วนสอง พาย square root G ส่วน L นะคะ หรือเราจะใช้ความสัมพันธ์ คาบกับความถี่ F เท่ากับหนึ่งส่วน T ใหญ่ก็ได้นะคะ กรณีที่เราหาคาบมาแล้วจากสอง พาย square root L ส่วน G นะคะ ความถี่ธรรมชาติในการสั่นของมวลสปริงนะคะ ถ้าเราปล่อยให้สปริงมีการสั่น นะไปเรื่อยๆ แน่นอนว่ามีเวลาเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งคาบของการสั่นของมวลสปริงนี้เราสามารถคำนวณได้จาก T เท่ากับสอง พาย square root L ส่วน K นะคะ อ่ะและความถี่ธรรมชาติ ก็คือส่วนกลับของ คาบในการเคลื่อนที่นะคะคำนวณได้จาก F เท่ากับหนึ่งส่วนสอง พายใน square root K ส่วน L นะคะ ต่อไปดูการสั่นพ้องหรือการ resonance นะคะ การสั่นพ้องคืออะไร การสั่นพ้องก็คือการที่วัตถุสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติ โดยแอมพลิจูดของการสั่นเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อแอมพลิจูดมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ซึ่งการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเนี่ยเราเรียกว่าการสั่นพ้องนะคะ การสั่นพ้องจะเกิดขึ้นได้สองแบบก็คือหนึ่งการสั่นพ้องด้วยแรง หมายถึงการสั่นพ้องที่เกิดขึ้นโดยการออกแรงกระทำกับวัตถุเป็นจังหวะ ที่มีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของวัตถุเป็นเวลานานๆนะคะ อันที่สองคือการสั่นพ้องด้วยคลื่นนะคะ ก็หมายถึงการสั่นพ้องที่เกิดขึ้นโดยการส่งคลื่นที่มีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของวัตถุ กระทบกับวัตถุเป็นเวลานานๆนะคะ เมื่อวัตถุถูกกระตุ้นหรือถูกแรงกระทำภายนอกทั้งสองแบบนี้ เป็นเวลานาน วัตถุก็จะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงนะคะ ถ้าในชีวิตประจำวันของเราเนี้ย เราจะพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้สมมติว่าเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะนักเรียนก็ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนอยู่หน้า ลำโพงใหญ่ๆนะคะแล้วเปิดเสียงดังๆนักเรียนจะมีความรู้สึกว่า ใจมันเต้นแรงผิดปกตินะคะ การที่หัวใจเต้นแรงผิดปกติเนี่ยหมายความว่า หัวใจของเราเนี่ยมันถูกกระตุ้น ด้วยความถี่ที่มาจากแหล่งกำเนิดเสียงคือลำโพง ปกติหัวใจเราเต้นอยู่แล้ว ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที นะคะคือความถี่ ธรรมชาติของการเต้นของหัวใจพอเราไปกระตุ้นด้วย เสียงลำโพงที่ดังๆนะคะ ลำโพงได้ส่งความถี่เสียงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นแรงผิดปกติ นะคะ นี่ก็คือเกิดการสั่นพ้องเนี่ยคือใกล้ตัวที่สุดนะคะที่นักเรียนจะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่ะตัวอย่างการสั่นพ้องที่พบได้ในชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การปรับช่องโทรทัศน์หรือวิทยุให้ตรงกับความถี่ของคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมานะคะโดยการออกแบบวงจรไฟฟ้าของอุปกรณ์นะคะให้เกิดความถี่ของการสั่นพ้องของกระแสไฟฟ้าที่ตรงกับความถี่ของคลื่นวิทยุ นักเรียนก็ปรับจูนไปเรื่อยๆว่าเราต้องการ ช่องนู้นช่องนี้เนี่ย เอ็ม เก้าสิบห้า อะไรก็ว่าไปนะคะก็คือจูนที่ คลื่นความถี่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือนักร้องโอเปร่านะคะที่สามารถร้องโน้ตเสียงสูงที่ความถี่เฉพาะค่าหนึ่งจนทำให้แก้วไวน์แตกได้ เนื่องจากความถี่นี้ตรงกับความถี่ในการสั่นของโมเลกุลในแก้วไวน์นะคะทำให้โมเลกุลเกิดการกวัดแกว่งด้วยแอมพลิจูดสูงสุด เมื่อมันกวัดแกว่งด้วยแอมพลิจูดสูงสุดก็คือเกิดการสั่นพ้องนะคะอาจจะทำให้วัตถุเกิดความเสียหายเช่นแก้วแตก ต้นนะคะ ความรู้ในเรื่องการสั่นพ้อง และความถี่ธรรมชาตินะคะเรานำไป ใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างนะคะยกตัวอย่างเนาะในชีวิตประจำวัน ฟิสิกส์อินเดียไลฟ์ในอาคารสูงเนี่ยนะคะเนี่ยวิศวกรก่อนที่จะสร้างตึกขึ้นมาจะต้องมีการออกแบบระบบโครงสร้างหลักของอาคารและส่วนประกอบอื่นๆนะคะให้มีความแข็งแรง และมีเสถียรภาพสูงพอที่จะต้านแรงลม หรือผลของแรงลมที่ทำให้อาคารสูงเกิดการสั่นไหวนะคะในทิศทางเดียวกับทางลมหรือที่ตั้งฉากกับทิศทางลม ถ้าอาคารสูงนั้นถูกแรงลมกระทำจนเกิดการสั่นไหวที่มีความถี่เท่ากับธรรมชาติของอาคาร นะคะอาคารก็จะเกิดการสั่นพ้อง หรืออาจจะพังทลายเกิดความเสียหายได้นะคะ คราวนี้มันมีวิธีการยังไง ในอาคารสูงนะคะ อาจจะมีการติดตั้งลูกตุ้มนะคะไว้ที่ ตรงกลาง ส่วนหนึ่งของอาคาร ลูกตุ้มเนี้ย พอมีการพอมีมีแรงลมหรือแรงอื่นใดมากระทำกับอาคารนะคะ ลูกตุ้มก็จะมีการแกว่ง ในทิศตรงข้าม อย่างเช่น แรงลมมหาศาลพัดไปทางขวาเนี่ยทำให้อาคารเกิดความสั่นไหวลูกตุ้มนี้ก็จะแกว่งไปทางซ้าย เพื่อถ่วงดุลนะคะ ให้คนในอาคารนั้นไม่รู้สึกว่า อาคารนี้กำลังสั่นสะเทือนอยู่นะคะ ตัวอย่างความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการสั่นพ้องของวัตถุนะคะ ก็คือการล่มสลายของสะพาน ทาโคมา ทาโคมาในโลกนะคะ นักเรียนสามารถ search ดูนะคะคลิป จะมีคลิปของการ ตั้งแต่ที่สะพานเริ่มสั่นจนกระทั่งถล่มลงมานะคะ เรียนดูที่ตัวอาคารสวยงามมากนะคะ ก่อนที่ที่จะ ทำลายด้วยแรงลมสะพานนั้นเป็นสะพานแขวนนักเรียนพอเกิดลมพัด ลมนี้ก็ไม่ได้รุนแรงมากมายไม่ถึงกับเป็นลมพายุแต่มันเกิดการสั่น นะคะ ซึ่งตัวสะพานเองก็มีความถี่ธรรมชาติของตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ พอมีแรงลมมากระตุ้นกระตุ้นนะด้วยความถี่ค่าหนึ่ง อยู่ตลอดเวลานะคะทำให้สะพานนี้เกิดการสั่น นะจนกระทั่งความถี่นั้นมันมากสุดจนถึง เทียบเท่ากับความถี่ธรรมชาติของสะพาน สะพานก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงหรือเรียกว่าการสั่นพ้องนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดการถล่ม เนาะ นักเรียนไป search หาคลิปนะคะในการ ดูตั้งแต่ต้นได้นะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณบ้าง
อ่ะต้องขอขอบคุณอ่าเจ้าของคลิปนะครับ คุณครูทำออกมาอธิบายได้ชัดเจนมากเลยนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับอ่าการสั่นพ้องและความถี่ธรรมชาติที่นักเรียนอ่าได้ศึกษาไปนะครับ อ่าครูก็จะมา อธิบายนะครับ อธิบาย อ่าเพิ่มเติมนะครับว่าความถี่ธรรมชาตินะครับ จากสมการที่เราเห็นเนี่ยอ่ามันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับผม อ่ะ ความถี่ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายเป็นอ่าสองลักษณะนะครับ ก็คือเป็นความถี่ธรรมชาติที่อ่าเกี่ยวข้องกับอ่าการเคลื่อนที่ของ อ่าลูกตุ้มนาฬิกานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการอ่าเคลื่อนที่ของสปริงนั่นเองนะครับ อ่าเริ่มต้นที่ เกี่ยวข้องกับอ่า ลูกตุ้มนาฬิกานะครับผม ความถี่ธรรมชาตินะครับ เกี่ยวกับลูกตุ้มนะครับ เราทราบก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับว่า ความถี่นะครับมันจะเป็นส่วนกลับของคาบนะครับ ดังนั้น ความถี่ f นะครับจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน t นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถหาค่า t ก่อนนะครับ แล้วค่อยอมาเปลี่ยนเป็นค่าความถี่ f อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งสูตรที่เราจะนำมาพิจารณานะครับ จะเป็นสูตรของจะเป็นสูตรของ อัตราเร็วเชิงมุมนะครับ ก็คือโอเมก้า โอเมก้าครับเท่ากับ ถ้าสูตรที่มีนะครับ หรือว่าเกี่ยวข้องกับคาบนะครับ ก็จะเป็นสอง พายนะครับ ส่วน t อีกสูตรหนึ่งก็คือ square root นะครับ เกี่ยวกับลูกตุ้มนะครับ ก็จะเป็น g ส่วน l นะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับความถี่ก็จะเป็นสอง พาย f นะครับ ซึ่งสูตรเหล่านี้นะครับ เราก็ เอามานะครับ พิจารณาครับ เพื่อที่จะหา สูตรของคาบได้นะครับ ถ้าเราต้องการคาบใช่ไหมครับ เราก็จะย้าย ย้าย t นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือสองพายนะครับ ส่วนขวามือก็จะมี square root g ส่วน l นะครับ แล้วก็จะมี t เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่แบบนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับบรรทัดต่อมานะครับ เราก็จะย้าย square root g ส่วน l มาฝั่งซ้ายมือนะครับ แต่เวลาย้ายมาครับ ก็จะ สลับเศษกับส่วนนะครับ ก็จะเป็น l ส่วน g นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเหลือ t ดังนั้นเราก็จะได้คาบนะครับ ได้คาบ แล้วก็เอามาพิจารณาความถี่ได้นะครับผม เอามาพิจารณาความถี่ อ่า ความถี่นะครับ มีค่าเป็นส่วนกลับของ ตัว t ดังนั้นแล้วนะครับ ส่วนกลับของตัว t มันก็จะสลับกันทั้งหมดนะครับ จาก อ่าสองพายใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน สองพายนะครับ อ่า คูณด้วย square root ใช่ไหมครับ อ่า จากเดิมนะครับเป็น L ส่วน อ่า เป็น L ส่วน G ใช่ไหมครับ ก็มาเปลี่ยนใหม่เป็น G ส่วน L นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะได้ความถี่ธรรมชาตินะครับที่เกี่ยวข้องกับลูกตุ้มนะครับ ได้สมการ F นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสองพายนะครับ square root G ส่วน L นั่นเอง นี่เป็นที่มาของสูตรความถี่ธรรมชาตินะครับ เช่นเดียวกับความถี่ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับสปริงนะครับ ความถี่ธรรมชาตินะครับก็หาได้จาก ส่วนกลับของ T เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณานะครับหา คาบนะครับที่เกี่ยวข้องกับสปริงก่อนแล้วค่อยเอามาแทนค่าในความถี่ ก็จะได้ดังนี้ครับ คล้ายๆเดิมนะครับ พิจารณาจากสูตรของโอเมก้านะครับโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย ส่วน T นะครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับสปริงใช่ไหมครับก็จะได้ square root นะครับ K ส่วน M นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสอง พาย F นะครับ แต่สิ่งที่เราจะมาพิจารณาก็จะเป็นกรอบนี้กรอบสีส้มนะครับ ทำต่อเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าเราต้องการค่า t ใช่ไหมครับ เราก็จะย้าย t ไปฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่ สอง อ่า สองพายนะครับ อ่าเราก็จะย้ายไป อ่าย้าย t นะครับมาฝั่งนี้ อ่า ฝั่งขวามือนะครับก็จะมี k square root k ส่วนด้วย m เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ย้าย ตัว t ตามมา หลังจากนั้นเราต้องการทราบค่าเพียงแค่ ค่า t อย่างเดียวใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องย้าย square root k ส่วน m มาฝั่งซ้ายมือ ซึ่งก็จะมาเจอกับสองพายนะครับ มาคูณกัน เหมือนเดิมครับจากเศษกับส่วนนะครับมันก็จะสลับกันก็จะกลายเป็น m ส่วนด้วย k นี่คือค่าของ คาบนะครับที่เกี่ยวข้องกับสปริงพอเราได้พอเราได้คาบที่เกี่ยวข้องกับสปริงเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็จะเอามาแทนค่าเพื่อหาความถี่ธรรมชาติ ซึ่งความถี่ธรรมชาตินะครับมันคือส่วนกลับของคาบดังนั้นส่วนกลับของคาบก็เหมือนเหมือนเดิมครับ อ่าสอง พายนะครับอยู่ข้างบนก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน สองพายนะครับ อ่า square root นะครับจาก m ส่วน k ก็จะกลายเป็น k ส่วน m นั่นเองนะครับ อ่ะและนี่นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นที่มาของสมการหรือว่าสูตรของความถี่ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับลูกตุ้มแล้วก็เกี่ยวกับสปริงนะครับ นักเรียนสามารถทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้นะครับ แล้ว สมการเหล่านี้นะครับก็จะสามารถเอาไปคำนวณหา คำตอบจากโจทย์อื่นๆ ซึ่งเราก็ได้ใช้สูตรเหล่านี้นะครับคำนวณหรือว่าหาคำตอบบ้างแล้วนะครับ จากแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับลูกตุ้มเอง หรือว่าเกี่ยวกับสปริงเองนะครับ เราก็ได้ทำมาบ้างแล้วนะครับ สำหรับใน คาบนี้นะครับ งานที่เราจะได้ทำนะครับผมคือตัวนี้ อ่ะและนี่นะครับก็คือ อ่า ชิ้นงานนะครับของคาบที่สี่นี้นะครับ ซึ่งมันคือข้อสอบออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายนะครับ นักเรียนก็กดลิงก์นี้เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งครูจะเอาไปแนบอยู่ในคาบเรียนที่สี่นะครับ นักเรียน อ พอคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแบบ ข้อสอบออนไลน์นะครับ ผ่าน Google Google Form นะครับ ลักษณะนี้นักเรียนก็ทำนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าข้อสอบเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ ข้อนะครับ ซึ่ง ยี่สิบ ข้อนี้ เป้าหมายที่จะให้นักเรียนทำนะครับ เกณฑ์ผ่าน คือให้ทำผ่าน สิบหก ข้อนะครับ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ดังนั้น นักเรียนนะครับสามารถทำกี่รอบก็ได้นะครับทำจนกว่านักเรียนจะได้คะแนนผ่าน สิบหก คะแนนนะครับ ย้ำนะครับทำผ่าน สิบหก คะแนนขึ้นไปนะครับ ทำกี่รอบก็ได้กี่ครั้งก็ได้ไม่ได้จำกัดนะครับ หรือนักเรียนจะทำไปจนกว่าจะได้เต็มก็ยิ่งดีนะครับ แล้วนะครับ งานนี้เป็นงานชิ้นที่สี่ใช่ไหมครับ แล้วครูบอกงานชิ้นที่ห้าเผื่อไว้เลยนะครับ ซึ่งงานชิ้นที่ห้าที่เราจะได้เรียนกันนะครับ ผ่าน Zoom นะครับ คือ คาบเรียนที่ห้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เราจะมาเฉลยข้อสอบนี้ พร้อมๆกันนะครับ ทุกข้อ ยี่สิบ ข้อนี้เราจะมาเฉลยร่วมกันนะครับ ซึ่งคำว่าเฉลยร่วมกันเนี่ยก็คือครูจะให้นักเรียนนะครับ สุ่มนักเรียนมาเฉลยคนละหนึ่งข้อนะครับ นักเรียนมีจำนวนอยู่น่าจะ สิบแปด คนนะครับ ดังนั้นนักเรียนได้คนละข้อ ส่วนข้อที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นข้อของครูเองนะครับ หวังว่านะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับ ไม่มากก็น้อยเพราะว่าความพร้อมของการเรียนแต่ละคนแตกต่างกันใช่ไหมครับ ดังนั้น ครูก็พยายามนะครับ หาช่องทางต่างๆ ให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปลงใน YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอกสารการสอน แบบฝึกหัดหรืออะไรต่างๆใน Google Classroom หรือในเว็บไซต์นะครับ นักเรียนสามารถเข้ามา เรียนรู้ได้หลากหลายช่องทางนะครับ ครูก็ พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือหน้าที่ของนักเรียนก็พยายามเต็มที่กับการเรียนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมให้กำลังใจครูนะครับ กด กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะรับชมคลิปการเรียนล่วงหน้านะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ สวัสดีครับ